สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องแอปพลิเคชันที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานด้านนิเทศศาสตร์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเลือกแอปพลิเคชันมาเป็นแอปที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยในปัจจุบันลองทายกันมาสิคะว่าเป็นแอปอะไร TikTok ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือ TikTok นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับที่มาของแอป TikTok หรือที่ในจีนเรียกกันว่าโต่วอินนะคะ ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี 2016 ค่ะ และเป็นที่นิยมทั่วโลกอย่างแพร่หลายในปี 2018 ได้รับการพัฒนามาจากบริษัท ByteDance นะคะ ซึ่งเป็นไอเดียจากวิศวกรซอฟต์แวร์ของชาวจีนนะคะ ชื่อว่าจางยี่หมิง ที่ต้องการมีบริษัทซอฟต์แวร์เป็นของตัวเองค่ะ มีจุดเด่นคือการสร้างและแชร์วิดีโอสั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเต้น lip sync หรือการสร้างคอนเทนต์ตลกเฮฮาหรือจะเป็นการทำ challenge ต่างๆค่ะ สำหรับในไทยนะคะ เริ่มมีกระแส TikTok เป็นที่นิยมมากในช่วงที่โควิด-19 ที่มีการล็อกดาวน์หรือ work from home ที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่คนต้องอยู่แต่ในบ้าน แล้วก็มีความเครียดสะสมนะคะ จึงต้องการหาพื้นที่หรือหาสิ่งที่สามารถทำให้คลายเครียดได้นะคะ ซึ่งแอป TikTok ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าคอนเทนต์ต่างๆใน TikTok เป็นส่วนมากจะเป็นคลิปตลกเฮฮาสามารถดูได้ง่ายนะคะ และเป็นคลิปสั้นๆ สามารถดูได้เพลินๆค่ะทำให้คนไทยนะคะหันมาเล่น TikTok แล้วก็ทำคลิปลิปซิงค์ต่างๆใน TikTok กันมากมายค่ะ สาเหตุที่ทำให้ TikTok มีอัตราการเติบโตที่สูงได้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าตัวคอนเซปต์ของแอปพลิเคชันทำออกมาตอบโจทย์ต่อพฤติกรรมของผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนในปัจจุบันค่ะ ที่ต้องการแสดงความเป็นตัวตนผ่านโลกโซเชียล ผ่านการสร้างคอนเทนต์ในรูปแบบวิดีโอสั้น 15-60 วินาทีค่ะ และสามารถแชร์ไปให้ผู้อื่น เห็นได้ในตัวแอปพลิเคชันเอง หรือในตัวแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น Facebook หรือ Instagram ค่ะ แม้คนส่วนใหญ่จะมองแอป TikTok ว่าเป็นแอปที่ให้ความบันเทิง หรือเป็นแอปที่ไม่มีสาระนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการตลาดแล้วไม่กิ๊กก๊อกเลยค่ะ แม้ว่าคนส่วนใหญ่ที่สร้างคอนเทนต์จะอยู่ในช่วงวัยใสหรือ Gen Z แต่แอป TikTok ก็กำลังมีฐานผู้ใช้ที่กว้าง และมีอายุที่มากขึ้นค่ะ ดังนั้น TikTok จึงกลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำการตลาดออนไลน์ที่มีแม่เหล็กดึงดูดแบรนด์น้อยใหญ่ต่างๆ ได้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ เพราะว่า 1. TikTok ตอบโจทย์พฤติกรรมความชอบของผู้บริโภค 2. สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำ Influencer Marketing ได้เป็นอย่างดี 3. มีตัวเลือกในการสร้างโฆษณาที่หลากหลาย 4. Challenge Campaign สามารถสร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจได้ 5. ในอนาคต TikTok ยังสามารถพัฒนาและเติบโตไปได้อีก สำหรับ TikTok นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ช่วยให้ชาวนิเทศศาสตร์อย่างเราๆสามารถสร้างหรือหารายได้ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น การเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีค่าตอบแทนสูง และก็เป็นที่รู้จักในสังคมค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะ เพราะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความถนัดในเรื่องนั้นๆเป็นอย่างดีค่ะ และต้องทำคอนเทนต์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นที่จดจำนะคะทั้งตัวอินฟลูเอนเซอร์เองจะต้องสร้างความผูกพันระหว่างตัวเองกับผู้ติดตามหรือแฟนคลับอีกด้วยค่ะ TikTok เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ Content Creator สามารถผลิตเนื้อหาวิดีโอได้ค่ะ แต่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์และความน่าสนใจค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะมีผู้ผลิตคลิปใน TikTok เป็นจำนวนมาก ถ้าคลิปของเรามีความน่าสนใจไม่มากพอ คนก็จะไม่เลือกดูคลิปของเราค่ะ เพราะว่าเขายังสามารถไปเลือกดูคลิปของคนอื่นๆ ที่เขาคิดว่าน่าสนใจกว่าคลิปของเราได้ค่ะ อาชีพนี้จึงถือว่าเป็นอาชีพที่ท้าทาย และก็การแข่งขันสูงพอสมควรค่ะสำหรับในแอป TikTok อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ใช่ว่าชาวนิเทศศาสตร์ทุกคนจะประสบความสำเร็จจากการสร้างรายได้ได้ใน TikTok นะคะ เพราะว่าในปัจจุบันมีการแข่งขันการผลิตคอนเทนต์ต่างๆใน TikTok ค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่า TikTok นะคะเปิดโอกาสให้ทุกคนทุกเพศทุกวัย ทุกสายงานทุกอาชีพ สามารถเข้ามาสร้างคอนเทนต์หรือผลิตคอนเทนต์วิดีโอต่างๆใน TikTok ของตัวเองได้นะคะ ดังนั้นถ้าหากคลิปของเรามีความน่าสนใจไม่มากพอ ไม่ตรงจริตผู้บริโภค ไม่ตรงความต้องการของผู้บริโภค เขาก็จะไม่เลือกมาดูคลิปของเราค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าก็จะไม่จ้างงานเรารีวิวสินค้าต่างๆด้วยค่ะทำให้เราขาดรายได้ในตรงนี้ไปนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไป search หาข้อมูลเพิ่มได้ใน Google ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็สามารถเม้นบอกกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย